โอซนา萨ลินิวประชาเวลาเลี้ยสมยญาต่อเปี่ยวกันหลคนเนี่ยสวนจีลองเนาะประชาชนลนิอยู่อยู่บกกระท่ที่มยสินจีลองมือยสิเนาะลนิวมาเลยจะบุกปาดูมาวิจิจีลองเดสวนจีลองเนาะเอไว้เลี้ยกระเราเป็นปลียเอปลียเกระท่อมเนาะปลียเอถึงน้าจะยาวไปให้แผ่เด Terima kasih <muchas> telah menonton!

còn nó không thêm một cái <laughs> mạng ớt cho giá khá bởi